กับอีกเรื่องหนึ่งที่เราพูดกันมาตลอดทุกเทปนะครับก็คือเรื่องของความเป็นมองการมองด้านเดียวเราจะรู้จักกันสุโขทัยสุโขทัยต่อด้วยอยุธยาอยุธยาต่อด้วยกรุงเทพแต่จริงๆแล้วเนี่ยเพชรบุรีก็เป็นเมืองหนึ่งที่เป็นคู่สำคัญมาตลอด คู่ขนานมาตลอด
ราชธานีเนี่ย ไม่ว่าสุโขทัยหรืออยุธยา
ครับ
เขาต้องมีท้องถิ่นของเขาเมืองท้องถิ่น
อืม
แต่ประวัติศาสตร์ไทยมันมีแต่เมืองราชธานี
ครับ
ไม่บอกถึงเรื่องเมืองท้องถิ่น
อืม
เพชรบุรีเป็นแหล่งซีฟู้ด ของอเจ้าที่อยุธยา
อ่า ในละครที่ทำอาหารกินกันมีน้ำปลามี
เออ ซีฟู้ดเนี่ย ไปจากเมืองเพชร
เออ ครับ
ไปดูได้ในเอกสารจากหอหลวง
อ่า
กะปิน้ำปลาหอยหลอดหอยดงหอยดองมีหมด ไปจากเมืองเพชรเข้าไปขายลงเรือไปขาย
ครับ อ่า
อยู่ในเอกสารจากหอหลวง
เกลือก็เช่นกัน
เกลือไปจากเมืองเพชรเกลือสมุทร
อ่าแน่นอนเลยของของดีเพราะฉะนั้นถ้าที่ดูว่าการะเกดทำน้ำปลาหวานเนี่ยนะฮะแสดงว่าไอ้พวกอุปกรณ์
เออ น้ำตาลน้ำตาลเมืองเพชร
เอามาจากเมืองเพชรหมดเลยนะฮะพอหลายคนบอกดูละครเอ๊ะการะเกดสมัยนั้นมันมีน้ำปลาด้วยเหรอมีน้ำตาลด้วยเหรอ
น้ำปลาเมืองเพชร
ก็เออก็มาจากเมืองเพชรเนี่ยฮะวันนี้เฉลยแล้วนะฮะนี่ฮะเรามีความรู้แล้วเราเราเราต้องคู่กับละครนี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเอกสารเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนิดหนึ่งแต่ผมยังหาไม่เจอว่าผมจดเอาไว้ตรงไหนนะฮะ
อ่า นี่ครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวผมเอาให้
เอาไปหาอย่างอื่นก่อนก็แล้วกัน
อันนี้ฮะ
หา
หน้านี้ใช่ไหมครับคุณจิต ที่ระบุถึงอ่านี่แหละฮะ
อ่า ใช่ เมืองเพชรแหล่งทำเกลือสมุทรระดับอุตสาหกรรม เป็นแหล่งอาหารแห้งจากทะเลส่งขายอยุธยามีในเอกสารจากหอหลวงนะครับ
ครับ
บ้านแหลมบางตะบูนบางทะลุยี่สารมีกะปิน้ำปลาปูเค็มปลากุเลาปลากระพงปลาทูปลากระเบนย่างใส่เรือไปจอดขายที่อยุธยา
อืม
มีในเอกสารหมดนะครับทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้แต่งขึ้นเองนะครับ ออกจากบ้านแหลมบางตะบูนเนี่ยฮะ
พูดไปแล้ว
เข้าคลอง ผ่านบ้านยี่สาร อัมพวาแล้วก็จะทะลุแม่กลองจากแม่กลองเข้าคลองแม่กลองผ่านคลองหมาหอนผ่านคลองสามสิบสองคุ้งคด
อืม
ออกแม่น้ำท่าจีนเข้าคลองมหาชัยผ่านบ้านคุณขรรค์ชัยเป่า
ฮะ
แล้วถึงจะไปทะลุโน่น
ครับ
อ่าบางกอกขึ้นอยุธยา
อ่า มันก็จะสอดคล้องกับตอนที่เราทอดน่องตอนที่แล้วที่สมุทรสาครไอ้คลองหมาหอนอ่าคลองมหาชัยตรงนั้นแหละ
ใช่ใช่ เส้นทางสำคัญ นี่แหละเส้นทางสำคัญแต่ประวัติศาสตร์ไทยไม่พูดถึงประวัติศาสตร์ท้องถิ่นก็ไม่พูดถึง
อ่า
สถาบันการศึกษาในประเทศไทยก็ไม่พูดถึงไอ้เส้นทางทะเลพวกนี้
อ่า
เพราะว่าการค้าทางทะเลทำให้เกิดรัฐใหญ่ การค้าในแม่น้ำลำคลองมันเติบโตไม่พอมันรวยไม่พอ
อืม
มันไม่เป็นเจ้าสัวหรอก เป็นได้แค่เศรษฐีท้องถิ่นกระจอก
อืม
มีเงินฝากไม่ถึงแสนหรอก
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะฝากเรื่องนี้มาให้อเจ้านะฮะ
อ่า
เผื่อว่าจะทำละครออกมาบ้างเกี่ยวกับท้องถิ่นนะ
ทำเรื่องอมึงมาออกูเพราะฉะนั้นเมื่อพราหมณ์จากพราหมณ์รามราชมา มันก็มาตั้งอยู่นี่ มันมีนิทานอยู่ใน จดหมายเหตุวันพฤหัส สมัยพระรามาธิบดีที่สองรามาธิบดีที่สองก็อยู่ยุคต้นอยุธยาแหละ <coughs> มันมีการสถาปนาศาสนาพราหมณ์แบบอินเดียใต้เข้ามา
ครับ
และไอ้เนี่ยต้นตระกูลสุนทรภู่ ก็มีพราหมณ์พราหมณ์บ้านสมอพลือใช่ไหมอาจารย์ทวีโรจน์คุณทวีโรจน์เนี่ยศึกษาเรื่องพราหมณ์บ้านสมอพลือเมืองเพชรก็มีบ้านสมอพลือ หน้าบ้านพราหมณ์ตระกูลพราหมณ์ทั้งหมด
อ๋อครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ว่างๆไปไปได้เลยไปไปไหว้พราหมณ์ซะปะ เนี่ยไปไปไอ้ชบเชฟหมูเชฟหมีเขารู้จักดีเชฟหมีมติชนสอนอยู่ศิลปากรทับแก้วอ่ะ
ครับ
อาจารย์คมกฤษอ่ะเขารู้จักดี นั่นแหละพราหมณ์เมืองเพชร พราหมณ์สมอพลือ เชื้อสายพราหมณ์สมอพลือเนี่ย ไปเป็นเมียพระบรมโกศ
อืม
เนี่ยคราวหน้าอเจ้าต้องพูดถึงนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่าแล้วออกลูกมาก็เป็นเจ้าฟ้ากุ้งนั่นแหละ
<laughs> ครับอ่า
กับเนี่ยพระเจ้าเอกทัตนี่แหละ
อ่าเจ้าฟ้าอุทุมพร
นี่แหละสายพราหมณ์สมอพลือสายพราหมณ์เมืองเพชร
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องเมืองเพชรไม่ใช่เรื่องอย่างที่เรารู้จักกันแค่อะไรนะปูนปั้นเมืองเพชรปูนปั้นวัดมหาธาตุปูนปั้นโน่นปูนปั้น
อ่า มันมีอะไรมากกว่านั้น
มันมีมากกว่านั้นซับซ้อนมากมันยิ่งใหญ่มากก็เหมือนกับปูนปั้นเมืองเพชรเขายิ่งใหญ่ยังไงก็ตามแต่การค้าการเมืองเมืองเพชรมันยิ่งใหญ่มากมายก่ายกอง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตระกูลบุญนาคเขาถึงยึดไง
อืมก็มาอยู่ตรงนี้
อ่ามาอยู่ที่เมืองเพชรยึดเป็นหัวหาดจะได้คุมการค้าทางทะเลทั้งหมด
อ่า
สุนทรภู่เนี่ยเขาอยู่ under ตระกูลบุญนาค อย่าลืมว่าบุญนาคสายไหน
เจ้าพระยา
เปอร์เซียฮะ
ครับเปอร์เซีย
อิหร่าน ต้นตระกูลเป็นอิหร่าน ใครเป็นไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกผมมาสักคน เพราะฉะนั้นเลิกได้ทีไอ้เชื้อชาวชนชาติไทยอะไรมันไม่มีจริงอ่ะ
มันลูกผสมนะฮะใช่ไหม
สุนทรภู่เนี่ยทุกคนบอกโอ้เนี่ยไทยแท้ เขาเขียนบอกไว้เองตระกูลก็เป็นพราหมณ์เมืองเพชรมาจากอินเดียไอ้หอก
อ่ามาจากอินเดียเลยเออ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง